ไหน
เนี่ยด้านนี้ห้องเราอยู่ทางนี้
นี่ในห้องเรา
เห็นไหม เดี๋ยวเดินพาไปถึงห้องเราแล้วเรียกแม่มาด้วยนะ
นี่นี่บ้านแม่
อืม
ใช่ครับ คุณ คุณ
หืม
คุณคุณเร็ว
มาเหยียบกับพ่อไหมตรงนี้ มาเหยียบตรงนี้ไหม เดินมาเลยเห็นไหมนี่เป็นรอยเท้าอยู่เนี่ย หืม
แล้ว
ก็เดินไปตรงนู้นนู่นตรงคนที่เขาเล่นอยู่นู่นปะนู่นตรงนู้นเลย
ไหน
นู่นไงเขาเล่นอยู่ตรงนู้น ใช่ไกลๆเลย
ไป
ไหน
ไป
ไปไหน
ไปขี่เรือ
อ่ะเดี๋ยวไอ้กีโตก่อนไอ้กีค่อยขี่เรือนะ หนุนเรียกแม่เร็ว ตรงกับห้องเราแล้ว
แม่
แม่ไม่ลงมากับเราเลยเนาะ แม่ไม่ลงมาเที่ยวทะเลเลยเนาะ
นี่แม่มา
ไหน
คุณคุณ คุณไปหาแม่
อืม
คุณจ๋า
ดึงขากางเกงขึ้นก่อนเร็ว ขากางเกงลงแล้ว นั่นดึงลงไป อืม ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวนี่ไงดึงขึ้นตรงนี้ ดึงตรงนี้ขึ้นเลยดึงตรงนี้ขึ้นเลย อืมไป อะไรอะไรไม่อุ้มยังไม่ขึ้นนะเราจะเดินไปเรื่อยๆ หนูเราจะเดินไปฝั่งนู้นก่อน หนูเดินไปฝั่งนู้นก่อน เดินไปฝั่งนู้น
กลับกลับมาใหม่
ใช่
มาหานี่
ใช่เดินมาเลย วันนี้ไม่เห็นปลากระพรุนเลยเนาะแมงกะพรุนเลยเนาะ
ไม่
เห็นแมงกะพรุนไหม
อืม
วันแรกมาแมงกะพรุนเยอะไหม
อืม
วันแรกมาเห็นเยอะไหม
เห็น
เยอะเลยเนาะ
เยอะเลยนะ
อืม
ไม่ได้เลยนะ
อืม
เห็นยังไม่มา
ฮะ
เจ้าคุณ เห็นยังไม่มา เดี๋ยวคุณรถมา
อืม
ตายแล้ว
วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม วันนี้อาจีก็จะกลับแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ สุดท้ายแล้วจับปั้นใจแล้ว
อืม
ก็จะกลับได้อีกแล้ว
อืม อย่าลงลึกนะมา เดี๋ยวไปอีก
ไม่เคยรู้จับตัวละ
อืม
จับตัวละ ตัวเอง
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มแบบมีความสุขหน่อย ไหนดูคนยิ้มหน่อยยิ้มไหมยิ้มไหม <laughs> ไม่ยิ้มเลย ยิ้มไหมจ๊ะ ร้องเพลงในทะเลหน่อยเร็ว
ฮะ
บุษบา ร้องบุษบา
ไหม
บุษบาตากลม
ไหมคนดอกคนจะปาตาต้มเลย
บุษบาตากลมอะไรอีกร้องต่อ เร็วๆ วิ่ง